ใช้เงินเก่งก็ต้องหาเงินเก่งด้วยนะครับล่าสุดนายโจไบเดนบอกนะฮะว่าจะเก็บภาษีคนรวยมากขึ้นครับจะเป็นผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ที่เพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันนะครับวันนี้จะนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องเงินเก็บภาษีครับก็เรียกว่าเป็นข่าวดังทีเดียวเลยนะครับนั่นก็คือนายโจไบเดนเนี่ยนะครับตั้งใจจะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นนะ หนึ่งจุดสอง billion นะครับจากคนรวยอเมริกันอย่างเงี้ยหรือ corporate ต่างๆนะครับซึ่งจริงๆอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะก็เป็นเรื่องที่เขาเนี่ยหาเสียงไปตั้งแต่ตอนเลือกตั้งกันแล้วนะครับว่าจะเก็บภาษีคนรวยมากขึ้นนะครับเพราะต้องยอมรับว่าในก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ขึ้นตำแหน่งประธานาธิบดีถูกไหมฮะและโดนัลด์ทรัมป์ก็มีนโยบายในการปลอดภาษีลดหย่อนภาษีเกี่ยวกับ corporate tax อะไรมากมายทำให้หุ้นเนี่ยเติบโตกันอย่างสูงมากเลยนะครับหลังจากที่นายโจไบเดนเข้ามาเนี่ยจะมีการปรับภาษีตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็กดดันเรื่องของตลาดหุ้นอเมริกาด้วยครับซึ่งหากย้อนกลับไปในตอนที่นายโจไบเดนชนะการเลือกตั้งเนี่ยนะครับจำได้เลยนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยร่วงเลยนะครับเพราะมีความกังวลไงว่าเฮ้ยเข้ามาเนี่ยจะถูกเก็บภาษีอะไรมากขึ้นแต่วันนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่า ข่าวเรื่องการเก็บภาษีเนี่ยจะไม่สะเทือนตลาดหุ้นเลยนะครับยังคงเดินหน้าทำ all time high ใหม่ไปเรื่อยๆครับแต่ถามว่ามีปัจจัยอะไรที่ทำให้เศรษฐกิจอเมริกาหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยว่าทำ all time high นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการอัดฉีดเงินนะครับซึ่งในยุคของโจไบเดนในการอัดฉีดเงินที่หนักหน่วงมากๆซึ่งหนักกว่านายโดนัลด์ทรัมป์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอย่างเช่นการแจกเงิน หนึ่งจุดเก้า trillion หรือแม้กระทั่งการทำโครงสร้างพื้นฐานกว่า สาม trillion ครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับก็มีความตั้งใจจะทำให้ตัวเลขการว่างงานเนี่ยลดลงไปนะครับถ้าหากพูดให้ดูสมเหตุสมผลก็คือว่าแหมตอนนี้เนี่ยนะครับ corporate ต่างๆเนี่ยนะฮะมีการอาจจะไล่พนักงานออกอาจจะตกงานหยุดงานอะไรก็ว่าไปหลังจากการเกิดสภาวะโควิด สิบเก้า นะครับแล้วเขาคิดว่าถ้าการอัดฉีดเงินการลงทุนเนี่ยนะครับทำให้การจ้างงานมันจะดีขึ้นนะครับและเขาสนใจการจ้างงานมากๆเลยครับแต่ซึ่งหากมองลึกๆจริงๆเนี่ยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเหมือน mechanism ที่แบบผูกพันกันนะครับการที่อัดฉีดเงินอย่างหนักหน่วงเนี่ยมันก็ทำให้การขาดดุลของตัวประเทศเนี่ยมากขึ้นการ spending การใช้เงินมากขึ้นมันก็นำไปซึ่งการกู้เงินที่มากขึ้นด้วยนะครับแต่พอกู้เงินมากขึ้นปุ๊บมันก็นำซึ่งอะไรครับนำซึ่งการที่ต้องรีดเก็บภาษีมากขึ้นต่อไปครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินเราไม่ได้ออกมาจากอากาศและเงินเราก็ไม่ได้พิมพ์ออกมาฟรีๆนะครับถ้าทำอย่างนั้นได้จริงๆเนี่ยค่าเงินหรือแม้กระทั่งความเชื่อมั่นเนี่ยอาจจะลดลงไปเยอะนั้นการเก็บภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ดูชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าจะเก็บภาษีของ corporate tax มากขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ที่มัน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ความตั้งใจจะขึ้นเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับและไม่จบแค่นั้นนะครับทางคุณเจเนเล่นเนี่ยก็มีการแนะนำนะครับบอกว่าเฮ้ยที่จริงเนี่ยเรื่องของภาษีเนี่ยมันควรจะมีมินิมอมทั่วโลกเลยนะเอาแบบว่าเออ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับทุกประเทศเนี่ยห้ามลดหย่อนภาษีหรือแม้ทั้งห้ามเก็บภาษีต่ำหรือแม้ทั้งยกเลิกภาษีนะครับหมายว่าทุกประเทศต้องมีขั้นต่ำการเก็บภาษีอย่างเท่าเทียมกันครับอารมณ์เหมือนกับว่าฉันเนี่ยนะต้องเพิ่มภาษีต้องเก็บภาษีรีดภาษีเพื่อจะอุ้มพยุงประเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าแม่ทำคนเดียวเดี๋ยวจะเสียความสามารถในการแข่งขันนะครับก็เลย บอกว่าทุกคนก็ควรจะต้องเก็บภาษีด้วยนะ จะได้เท่าเทียมกันครับ ซึ่งนี่ก็คงพูดยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มีอำนาจอธิปไตยของตัวเองในการบริหารเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งดึงเงินลงทุนนะครับ ซึ่งอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่แล้วก็โอกาสอะไรเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็คงดึงเม็ดเงินลงทุนได้ไม่ยากนะครับ ถึงจะเก็บภาษีไปแหมก็มีคนลงทุนอยู่นั่นแหละนะครับ แต่สำหรับประเทศเล็กๆ อย่างเช่นแถวบ้านเราหรือบ้านเราเองเนี่ยต้องมี incentive ต่างๆนานาเพื่อที่จะดึงเงินต่างชาติมาลงทุนอ้าวก็ลงทุนประเทศคุณเสียภาษีเยอะใครจะมาลงทุนล่ะครับเพราะก็มีความเสี่ยงถูกไหมแต่ถ้ามาลงทุนในประเทศของคุณแล้วเนี่ยนะฮะภาษีก็ถูกยกเว้นอะไรอย่างเงี้ยมีสิทธิพิเศษมันก็น่าลงทุนเพื่อเพิ่มความมั่นคงแข่งขันได้ในหลายๆด้านสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีเงินเข้ามาลงทุนแล้วทำให้คนไทยหรือประเทศไทยเจริญขึ้นหรือมีงานทำก็ว่ากันไปนะครับนั้นการยกเลิกการเก็บภาษีเนี่ยมันคงจะบังคับใช้กับหลายที่ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเป็นกลยุทธ์เป็นนโยบายของประเทศอะไรก็ว่ากันไปนะครับและถ้าอเมริกาแหมจะเก็บภาษีก็เรื่องของคุณนี่เก็บไปเลยนะครับเพราะคุณขาดดุลเยอะนี่ประเทศอื่นเขาไม่ได้เดือดร้อนแบบนั้นนะครับและถ้าคำถามที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าการเก็บภาษีมันช่วยให้คนอเมริกาเนี่ยหรือว่าประเทศหรือเศรษฐกิจมันดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับการเก็บภาษีก็อาจเป็นมุมมองหนึ่งที่เอาเงินเนี่ยนะครับมาใส่ทางภาครัฐหรือดูดซับกำไรต่างๆนานายังไงเนี่ยทำให้ corporate ต่างๆเนี่ยถูกกดดันอยู่แล้วครับก็ลองที่อยู่ดีคุณโดนขึ้นภาษีแต่ภาษีก็คือเป็นรายจ่ายของบริษัทถูกไหมฮะมันก็อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการลงทุนต่อการพัฒนาต่อการอะไรเท่าไหร่ถูกไหมครับเพราะคุณต้องเสียภาษีค่อนข้างเยอะขึ้นเลยอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมภาษีคือรายจ่ายของบริษัททำให้เขาอาจจะมีกำไรที่น้อยลงการเติบโตอาจจะน้อยลงไปได้ครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยก็คงจะน่าเศร้าเหมือนกันนะครับก็มีบทความหนึ่งที่พูดออกมาว่าเอ้าไหนๆบอกว่าคุณอยากจะแบบกระตุ้นการจ้างงานไงลดการตกงานไงแต่ถ้าคุณไปกดดันบริษัทหรือ corporate ต่างๆเนี่ยให้มีภาระรายจ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะจะจ้างงานมากขึ้นเหรอครับเพราะนั่นคือต้นทุนของเขาเหมือนกันนะครับมันก็เหมือนเป็นอารมณ์ที่แบบงูกินหางแล้วมันก็ยังไม่เจอจุดสมดุลอย่างลงตัวเลยนะเพราะว่าเงินที่ลงไปเนี่ยมันไม่ได้ไปเพิ่ม productivity อะไรขนาดนั้นมันก็แค่แจกเงินเข้าสู่ประชาชนลงทุนโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางอะไรก็ว่ากันไปแต่มันเหมือนจะไม่มี key message ต่างๆหรือไม่มีแก่นที่มันจะกลับขึ้นมาแก้เกมได้อย่างแท้จริงครับในท่ามกลางที่คนหลายคนกำลังมองว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเริ่มจะกลับขึ้นมาดีแล้วนะครับตัวเลขอะไรก็ดีขึ้นถึงแม้จะอัดฉีดเงินอย่างมหาศาลก็ตามนะฮะแต่ตัวเลขการจ้างงานหรืออะไรมันก็ค่อยๆที่จะดีขึ้นนะครับแต่ในโจมพาวเวลเนี่ยประธานเฟดเนี่ยก็ยังบอกว่าเฮ้ยยังมีความท้าทาย ความเสี่ยงครั้งใหม่เหมือนกันนะถ้าวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องของไวรัสโควิดเนี่ยนะครับโคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับกลับมา rebound กลับมามีอีก wave หนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เสี่ยงหนักของประเทศเลยครับคือต้องบอกก่อนนะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอันอัดฉีดเงินของเฟดเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับแจกเงินต่างๆนานาตรึงอัตราดอกเบี้ยเข้าใกล้ศูนย์อะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งตัวเศรษฐกิจก็เริ่มเติบโตขึ้นมาเร็วนะฮะแต่ความเสี่ยงหลักๆเนี่ยก็คือว่าถ้าเรื่องของตัวเลขเนี่ยผู้ติดเชื้อเนี่ยมันดีดกลับมาล่ะโอ้โหที่ทำไปอาจจะสูญเปล่าเลยก็ได้นะครับเพราะว่าอารมณ์ตลาดเป็นสิ่งที่สำคัญครับหากย้อนกลับไปเห็นภาพมากขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจอยู่ที่ความเชื่อใจนะถ้าคนเชื่อใจเศรษฐกิจมั่นใจกล้าจับจ่ายใช้สอยไม่ได้เก็บเงินเข้ากุกกระปุกอะไรเงี้ยเศรษฐกิจมันก็จะหมุนเวียนหมุนเวียนถูกไหมครับแต่ว่าถ้าคน เกิดกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเงินจะหายไปฉันกอดเงินก้อนนี้พอคนไม่มั่นใจเนี่ยครับคนก็ไม่ spend พอไม่ spend ปุ๊บเศรษฐกิจมันก็ไม่หมุนนะฮะทำให้แม่มันต้องใช้เงินเยอะมากขึ้นในการจะผลักดันเศรษฐกิจให้หมุนพอเห็นภาพใช่ไหมครับซึ่งถ้าไปจับตาดูตัวเลขของรัฐโควิดเนี่ยนะครับทั่วโลกเนี่ยหลายคนก็จำแล้วว่ามีข่าวดีนะแบบเอ้ยมันเริ่มดีแล้วมั้งมีวัคซงวัคซีนอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับตอนแรกก็ดูเหมือนจะลดลงไปนะแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีการ rebound กลับมาเหมือนกันแล้วนะครับตอนนี้ผู้ติดเชื้อมาหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านคนนะครับหากดูจากกราฟผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยนะครับจะเห็นภาพว่ามันเคยย่อลงไปนะตอนช่วงที่ผมจำได้เป็นช่วงที่แบบเอ่อการเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆเนาะของทางอเมริกาแล้วก็มีการใส่หน้ากากมีการเริ่มฉีดวัคซีนผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยก็ลดลงไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้เนี่ยครับเริ่มจะมีการ rebound กลับมาสูงเกือบจะติด top ใหม่อีกแล้วจนผู้เสียชีวิตก็เริ่มที่จะเด้งกลับมาสูงเหมือนกันแล้วนะครับอันนี้คือหมายถึงทั่วโลกนะครับซึ่งไทยเองไม่ได้พูดถึงนะแหมดีกระจุยเลยครับแต่ถ้าหากมาลองดูในสหรัฐอเมริกาเองก็ตามเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเฮ้ยตัวเลขผู้ติดเชื้อเขาก็ลดลงนะครับอันนี้คือทั่วโลกไงมันจะดูตัวเลขน่ากลัวนิดนึงนะครับแต่ถ้าอเมริกาอย่างเดียวล่ะลดลงหรือเปล่าเอาจริงๆลดลงนะครับแต่หากดูเทรนด์เนี่ยนะครับเอ่อมันจะเริ่มมันจะเริ่มค่อยๆปรับสูงขึ้นแล้วนะครับมันเหมือนเหมือนแบบ มันเริ่มสูงขึ้นนะครับแปลว่าอะไรฮะเฮ้ยมันอาจจะกลับมาติดเชื้อกันหนักก็ได้เป็นรอบใหม่ก็ได้นะครับซึ่งนี่น่าสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยวัคซีนเองก็มาแล้วเนี่ยหรือว่ามาตรการการป้องกันหรือความเชื่อของคนก็ใส่หน้ากากกันหมดแล้วแต่ดูเหมือนผู้ติดเชื้อรายใหม่กำลังกระเตื้องขึ้นเนี่ยนะนี่คือความน่ากลัวอาจจะเป็นสิ่งที่ทางโจมโพเวลกังวลก็ได้ครับว่านี่คือความเสี่ยงครั้งใหม่นะทุกคนต้องช่วยกันอย่าให้ติดถ้าติดไปเนี่ยแม่ไม่รู้เลยว่าจะต้องอัดเงินอีกเท่าไหร่ถึงจะดึงกลับมาได้แบบนี้นะครับซึ่งสำหรับส่วนตัวผมก็มองตอนแรกเนี่ยเฮ้ยโควิดมันจะดูเหมือนดีนะวัคซีนมาทุกคนก็แบบอุ่นใจสบายกายกันแล้วนะครับแต่พอดูตัวเลขจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับมันยังดูสามารถคลุกรุ่นได้ตลอดเวลาและแถมถ้ารอบโรคจริงๆเนี่ยมันก็ดูจะกลับมาแล้วเช่นเดียวกันครับฉะนั้นก็ต้องดูว่าถ้าเกิดรอบใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมว่าต้องเตรียมตัวให้ดีเลยแล้วก็จับตามมาตรการในการจัดการให้ดีนะครับว่าจะมีงานอัดฉีดเงินก้อนใหม่ไหมซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะครับที่บอกเงินเนี่ยนะฮะมันมีที่มาที่ไปมันไม่ใช่อยู่ดีจะพิมพ์ก็พิมพ์ได้นะครับและโควิดเนี่ยเปรียบเสมือนการกระทบทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้อารมณ์เหมือนสงครามเลยเพราะมันสร้างหนี้สินสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจอย่างหนักหน่วงนะครับแต่อยู่ดีๆ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันมันไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้นะครับคุณโดนสงครามมาประเทศคุณจะไม่ต้องใช้หนี้เหรอเป็นไปไม่ได้ยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นต่อให้เป็นความผิดของคุณหรือไม่ใช่ก็ตามนะครับนั้นก็สุดกว่าคลิปนี้คุณได้รับความรู้อะไรบ้างเนี่ยคืออย่างแรกเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวปัจจัยกดดันเศรษฐกิจเนี่ยนั่นคือเรื่องของโควิดโคโรนาไวรัสนะครับแล้วก็จะมีมีเทรนด์มีแนวโน้มที่แบบจะดูมีรอบใหม่ wave ใหม่ขึ้นมาด้วยในทั่วโลกเลยรวมทั้งอเมริกาเองก็ตามนะครับจนทำให้นายโจโรเวนออกไปบอกว่าเฮ้ยต่อให้เศรษฐกิจดีนะอัดฉีดเงินหนักหน่วงต่อให้มันเริ่มดีแล้วแต่ถ้าเกิดโควิดรอบใหม่มาการเกิดสูงขึ้นมาเนี่ย เมื่อเผลอนะสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะสูญเปล่าไปเลยก็ได้ครับสุดท้ายความรุนแรงที่โดนมาในรอบโควิดเนี่ยนะฮะมันต้องมีหนี้การขาดดุลอะไรมากมายทำให้รัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องเก็บเงินนะครับเก็บจากคนรวยนี่แหละง่ายสุดนะครับเพราะว่าอะไรฮะแม่รวยแล้วก็ต้องโดนภาษีเยอะหน่อยนะครับซึ่งเป็นนโยบายที่เขาหาเสียงไว้แต่ตอนแรกอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเก็บภาษีเนี่ยเพิ่มจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็อาจจะกดดันตลาดหุ้นให้แบบไปต่อเหนื่อยหน่อยนะครับและคำถามที่สนใจคือว่าเอ้าแล้วอย่างนี้เนี่ยเขาจะจ้างงานมากขึ้นไหมล่ะก็คุณตั้งใจให้การจ้างงานมากขึ้นไม่ใช่เหรอแต่การทำนี้ปุ๊บมันก็อาจจะกดดันไม่ให้การจ้างงานเศรษฐกิจที่มันจะดีไปต่อได้นะครับและสุดท้ายนะครับมีการตั้งเรื่องของการเก็บภาษีแบบ minimum rate นะหรือว่าให้ทั่วโลกเนี่ยคุณต้องเก็บขั้นต่ำนะคุณจะให้ free tax ได้ไงไม่ได้นะครับต้องเก็บอย่างเท่าเทียมกันนะแต่ก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับคุณอยากเก็บก็เก็บไปดิประเทศอื่นเขาอยากจะปล่อยอยากจะลงให้คนลงทุนนะเป็นเรื่องของเขานะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันว่าคุณเห็นว่าไงก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับถ้าคุณทุกคนนั่งฟังกันจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะได้ใครอยากฟังความรู้ดีๆเชิงลึก research นะครับผมซื้อตัวคริปโตมาด้วยนะคุณก็มากดห้องเรียนวงในได้นะครับเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นเองรับความรู้ไปเต็มๆเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาตลอดนะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.